กบฏแมนฮัตตัน สงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ที่สุดของไทย กบฏแมนฮัตตันเนี่ยเป็นกบฏครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่เลยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยเรียกว่าเป็นสงครามกลางเมืองเลยทีเดียวครับ ที่คนในชาติเดียวกันเนี่ยต้องมารบราฆ่าฟันกันเองมากที่สุดในบรรดาเหตุการณ์ความไม่สงบจากการพยายามทำรัฐประหารในยุคใหม่เท่าที่มีมาเลยครับ จากสถิติที่บันทึกเอาไว้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บและล้มตายเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประชาชนชาวบ้านที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้เลยครับ หลายคนคงเคยได้ยินชื่อแหละครับ กบฏแมนฮัตตัน คงพอจะรู้เรื่องของเหตุการณ์ในคราวนั้นกันมาบ้างแล้วเช่นกันครับ แต่กบฏที่มีชื่อเป็นฝรั่งครั้งนี้เนี่ยมีรายละเอียดและก็เรื่องราวอย่างไร ที่สำคัญคือเรื่องราวเนี่ยน่าสนใจเหมือนกับเป็นภาพยนตร์แอคชั่นฮอลลีวูดสักเรื่องเลยทีเดียวครับ บางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยิน วันนี้ผมจะเอามาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast TikTok และก็ Facebook ในชื่อคนติดเล่านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube ด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วถ้าจะกรุณากดไลค์ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากครับหรือถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์จะกรุณาแชร์ต่อกันไปในวงกว้างก็จะขอบพระคุณจริงๆครับ เรื่องราวในวันนี้นี่ผมได้ข้อมูลจากหลายที่มากครับ หนังสือหลายเล่ม แล้วก็ข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้านะครับ รวมไปถึงบทความของคุณวิภาจีรภาไพศาลในศิลปะวัฒนธรรมด้วยครับ ก่อนจะเล่าเรื่องนี้เนี่ยผมอยากชวนคุณผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่โตแล้วก็จริงจังนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะลองฟังเรื่องนี้แล้วก็หลับตานึกภาพเป็นภาพยนตร์แอคชั่นสไตล์ฮอลลีวูดสักเรื่องหนึ่งเนี่ยประมาณผลงานกำกับของไมเคิลเบย์ที่เคยกำกับ Pearl Harbor หรือว่า Armageddon Transformers ก็ลองดูได้ครับ ผมเชื่อว่าจะเพิ่มอรรถรสได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ลดความเครียดบางอย่างในเรื่องลงไปสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ คุณผู้ฟังครับ ต้องยอมรับว่ากิจกรรมการเมืองของไทยที่ทำกันบ่อยที่สุดนอกจากการเลือกตั้งเนี่ยรองลงมาก็คงเป็นการรัฐประหารครับ ในการรัฐประหารหลายครั้งเนี่ยครั้งหนึ่งที่ตื่นเต้นและก็ระทึกขวัญอย่างยิ่งก็คือกบฏแมนฮัตตันครับ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่ว่าตื่นเต้นระทึกขวัญก็เพราะว่าครั้งนั้นน่ะมีจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีณขณะนั้นเนี่ยเป็นตัวประกันด้วยนะครับ กบฏแมนฮัตตันหรือว่ากบฏทหารเรือ หรือหลายคนก็เรียกว่ากบฏ ยี่สิบเก้า มิถุนาเนี่ยเป็นปฏิกิริยาของฝ่ายทหารเรือครับที่ไม่พอใจการบริหารงานของรัฐบาล และก็ผู้นำซึ่งเป็นกลุ่มทหารบกนะครับ รวมทั้งการที่รัฐบาลเนี่ยไม่สนับสนุนกิจการของกองทัพเรือเท่าที่ควรครับ การก่อกบฏแมนฮัตตันเนี่ยตามข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยบอกว่าสืบเนื่องมาจากสาเหตุสามประการนะครับ ประการแรกก็คือความไม่พอใจในการบริหารประเทศของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามครับซึ่งเป็นสมัยที่สองแล้วนะครับซึ่งคณะรัฐประหารเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยสนับสนุนครับ โดยทหารเรือเนี่ยมองเห็นว่ารัฐบาลของคณะรัฐประหารเนี่ยไม่ได้บริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างแท้จริงครับ ใช้วิธีเผด็จการโดยปรับปรุงกรมตำรวจให้มีลักษณะเป็นกองทัพครับเพื่อข่มขู่ประชาชน และก็กวาดล้างฝ่ายตรงข้ามอย่างทารุณและก็ไร้มนุษยธรรมครับประการที่สองก็คือความตึงเครียดระหว่างทหารบกและตำรวจกับทหารเรือครับซึ่งก็มีมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ โดยที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างสนับสนุนผู้นำต่างกันครับ ทหารบกเนี่ยสนับสนุนจอมพลป.พิบูลสงครามครับส่วนทหารเรือเนี่ยสนับสนุนนายปรีดีพนมยงค์ ส่วนตำรวจนั้นมีปัญหาการกระทบกระทั่งกับทหารเรืออยู่เสมอครับและก็ได้กล่าวหาทหารเรือในเรื่องที่มักให้ผู้กระทำความผิดประเภทใช้อาวุธปล้นจี้เข้าไปหลบซ่อนในเขตทหารเรือครับ ประการที่สามคือความเสื่อมโทรมในกองทัพเรือครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ไว้วางใจและก็ไม่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นับตั้งแต่ครั้งกบฏวังหลวงนะครับเมื่อ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็ราวๆสักสองปีก่อนหน้านั้นนะครับ มีการตัดกำลังนาวิกโยธินลงครับเพราะเห็นว่าไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพเรือ และก็รัฐบาลก็จัดสรรงบประมาณมาให้กองทัพเรือเนี่ยไม่เพียงพอที่จะนำมาปรับปรุงกองทัพได้ครับ นั่นทำให้ทหารเรือกลุ่มหนึ่งครับเรียกตัวเองว่าคณะกู้ชาติผู้นำสำคัญก็คือพลเรือตรีทหารขำหิรัญครับนายทหารนอกราชการซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับการกรมนาวิกโยธินนะครับ แล้วก็มีนาวาเอกอานนท์ปุณธริกาภาครับซึ่งเป็นผู้บังคับการกองสำรองเรือรบครับ นาวาตรีมนัสจารุภาซึ่งเป็นผู้บังคับการเรือหลวงรัตนโกสินทร์นะครับนาวาตรีประกายพุทธารีสังกัดกรมนาวิกโยธินนะครับและก็นาวาตรีสุพัฒน์ตันตยาภรณ์ครับสังกัดกรมนาวิกโยธิน นอกนั้นก็จะเป็นทหารชั้นผู้น้อยนะครับส่วนผู้นำฝ่ายอื่นๆก็ได้รับการชักชวนจากทหารเรือที่มียศระดับกลางๆครับ แต่ว่าแผนการของคณะกู้ชาติที่จะทำการรัฐประหารเนี่ยต้องเลื่อนไปหลายครั้งครับเนื่องจากหลายสาเหตุ ความตั้งใจแรกครั้งแรกเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับซึ่งวันนั้นเป็นวันส่งทหารไปร่วมรบในสมรภูมิเกาหลีนะครับหรือว่าสงครามเกาหลีเป็นครั้งแรกครับที่ท่าเรือคลองเตยครับ คณะกู้ชาติมีแผนจะควบคุมตัวจอมพลป.แล้วก็ผู้บัญชาการที่มีอำนาจสั่งการสามเหล่าทัพและก็ตำรวจในระหว่างพิธีนั่นแหละครับ แต่ว่าความตั้งใจที่จะปฏิบัติการครั้งแรกก็ต้องระงับไปครับเพราะว่าในวันนั้นในคณะกู้ชาติได้ทราบว่านายทหารสังกัดกรมสรรพาวุธทหารเรือคนหนึ่งครับนำแผนการไปแจ้งให้นายทหารเรือชั้นผู้ใหญ่ เรื่องก็จึงรู้ไปถึงพลเรือเอกสินกมลนาวินครับผู้บัญชาการทหารเรือก็เลยสั่งเตรียมการป้องกันเอาไว้ครับครั้งแรกก็เลยไม่ได้ลงมือทำครั้งที่สองเนี่ยวางแผนไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับในวันงานแข่งขันรักบี้ฟุตบอลครับระหว่างกองทัพบกกับราชนาวีครับ ปกติในนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งสามกองทัพเนี่ยก็จะได้รับเชิญไปร่วมงานนะครับคณะกู้ชาติก็วางแผนที่จะจู่โจมเข้าจับจอมพลป.ตอนสายของวันแข่งขันครับ แต่ว่าพอถึงเวลาการแข่งขันเนี่ยจอมพลป.นี่ติดราชการครับไม่ได้มาร่วมงาน และก็ราวสักบ่ายสองโมงของวันนั้นเนี่ยมีข่าวว่าตำรวจจากโรงเรียนตำรวจปทุมวันก็มีการเคลื่อนไหวผิดปกติครับ นาวาตรีมนัสจารุภาก็จึงรีบไปสังเกตการณ์ก็พบว่ากำลังตำรวจประมาณสองกองร้อยเนี่ยพร้อมอาวุธเคลื่อนไปตามถนนเพลินจิตครับและก็เลี้ยวเข้าซอยหลังสวนก็สันนิษฐานว่าข่าวจะรั่วไหลนะครับคณะกู้ชาติก็จึงให้ระงับปฏิบัติการในครั้งที่สองนี้ไว้ก่อนครับ ครั้งที่สามเนี่ยผ่านมาเป็นช่วงต้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครับโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเนี่ยกำหนดจะทำพิธีแจกเข็มเสนาธิปัตย์และก็ประกาศนียบัตรที่ห้องประชุมกระทรวงกลาโหมนะครับโดยที่จอมพลป.เนี่ยจะเป็นประธานในพิธีครับและก็มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งสามเหล่าทัพเนี่ยรวมถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต้องมาร่วมพิธีด้วยครับ แต่ว่าเหตุที่เลื่อนครั้งนี้ก็เพราะว่านายทหารที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จับจอมพลป.เนี่ยเกิดไม่กล้าขึ้นมาครับเพราะว่าเคยพลาดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับในกรณีกบฏเสนาธิการหรือว่ากบฏหนึ่งตุลาคมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับก็จึงไม่มาตามนัดครับทำให้ผู้ปฏิบัติงานในสายนี้เสียกำลังใจนะครับไม่กล้าเสี่ยงที่จะกระทำการก็เลยแจ้งระงับไปอีกครั้งหนึ่งครับ มาถึงความตั้งใจครั้งที่สี่ก็คือในเดือนพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ทางราชการได้จัดส่งทหารบกไปเกาหลีอีกรุ่นหนึ่งครับที่ท่าเรือคลองเตย คณะกู้ชาติเนี่ยรู้ก่อนที่เรือจะออกเพียงแค่สามชั่วโมงครับ สมาชิกคณะกู้ชาติจำนวนหกคนก็ไปสังเกตการณ์ที่ท่าเรือคลองเตยครับก่อนที่เรือจะออกประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ก็มีสารวัตรทหารเรือไปรักษาการเพียงไม่กี่คนนะครับ ผู้นำคนสำคัญในทหารชั้นผู้ใหญ่ของสามเหล่าทัพก็มาอย่างครบถ้วนครับขาดแต่เพียงพลตำรวจตรีเผ่าศรียานนท์เท่านั้นครับ แต่ก็เนื่องจากมีเวลาจำกัดนะครับไม่มีความพร้อมทั้งกำลังคนอาวุธและก็เครื่องมือ แม้จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับแต่ว่าคณะกู้ชาติก็เลือกที่จะระงับการลงมือไว้ก่อนครับ และความตั้งใจครั้งที่ห้าก็ถัดมาในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครับเป็นวันประชุมนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในทำเนียบรัฐบาลระหว่างเวลา สิบโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะครับคณะกู้ชาติมีเวลาวางแผนจู่โจมค่อนข้างละเอียดครับแต่ว่าเมื่อใกล้จะถึงเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยนาวาตรีประกายกลับบอกว่ามีเหตุขัดข้องไม่สามารถนำกำลังนาวิกโยธินออกมาได้ครับด้วยว่าขาดนาวิกโยธินครับซึ่งเป็นกำลังหลักสุดท้ายก็จึงตกลงใจล้มเลิกแผนการไปครับนั่นทำให้สมาชิกก็เริ่มระส่ำระสายนะครับเพราะว่าเกรงความลับจะถูกเปิดเผยครับ บางคนเนี่ยขอถอนตัวเพราะว่าหมดกำลังใจครับ เห็นความไม่แน่นอนของสมาชิกบางคนและก็ความล้มเหลว ซึ่งเงื้อง่ามาห้าครั้งก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ในที่สุดก็มาถึงการลงมือจริงครับในครั้งที่หก ซึ่งก็คือกบฏแมนฮัตตันเนี่ยแหละครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เวลาบ่ายสามโมงครับ ซึ่งเป็นวันและเวลาที่ทางราชการเนี่ยได้กำหนดให้ประกอบพิธีรับมอบเรือขุดสันดอนนะครับ ที่ชื่อว่าเรือแมนฮัตตันครับ ที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยมอบให้รัฐบาลไทยตามโครงการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจนะครับ จอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้รับมอบครับ พิธีนี้ก็จัดขึ้นที่ท่าราชวรดิตครับ เมื่อประกอบพิธีรับมอบเสร็จแล้วเนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้รับเชิญไปชมเรือนะครับ กำหนดการเป็นแบบนั้นครับ สาเหตุที่คณะกู้ชาติเนี่ยเลือกวันนี้เป็นวันลงมือก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพียงหนึ่งวันครับ มีการปล่อยกำลังทหารกองหนุนเนี่ยกลับภูมิภาคนะครับ ทำให้จำนวนทหารในพระนครเนี่ยเหลือน้อยลงครับ เรียกกลับมาประจำการก็ไม่ทันครับ อีกทั้งพื้นที่บริเวณนี้ก็เป็นเขตของทหารเรือซะด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการรับมอบเรือครับ จึงลงมือได้ง่ายกว่าครับ และในเช้าวันนั้นหลังจากประกอบพิธีรับมอบเสร็จแล้วเนี่ย จอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้รับเชิญไปชมเรือครับ ขณะนั้นเองเนี่ยนายทหารเรือกลุ่มหนึ่งครับ นำโดยนาวาตรีมนัสจารุภา ก็ได้ใช้ปืนกลจี้บังคับ ให้จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยไปลงเรือเปิดหัวที่เตรียมไว้ครับ แล้วก็นำไปยังเรือหลวงศรีอยุธยาครับ และคุมขังท่านจอมพลป.พิบูลสงครามไว้ณที่นั่นครับ เรื่องราวตอนนั้นมีเอกสารบันทึกของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ตัวประกันกิตติมศักดิ์ในครั้งนั้นครับ ที่เผยแพร่ครั้งแรกเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ มีบางตอนของบันทึกนี้กล่าวระบุไว้อย่างนี้นะครับ ผมจะลองอ่านให้ฟังครับ เรื่องโดยละเอียดพอจะเล่าให้ทราบได้คือ เหตุการณ์ที่ทหารเรือกระทำเช่นนี้มีมาหลายครั้งแล้ว ฝ่ายเราก็ได้พยายามป้องกันหาทางแก้ไข โดยได้เรียกประชุมนายทหารผู้ใหญ่ มีหลวงศิลป์ก็คือศิลป์กมลนาวินนะครับ ผู้บัญชาการทหารเรือ คิดว่าคงจะตกลงได้ แต่ก็ไม่หยุดยั้ง ครั้นเรือแมนฮัตตันมา ฝ่ายไทยก็กะการรับมอบเรือที่ท่าราชวรดิต ตกลงทำในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน บ่ายสามโมง เชิญทูตและแขกเป็นจำนวนมาก พวกทูตมาเกือบหมด เว้นอังกฤษที่ไม่มาเลย เมื่อพูดรับมอบกันเสร็จแล้ว โดยมีการกระจายเสียง ก็ไปทำพิธีเจิมหัวเรือ โดยมีหุ่นตั้งขึ้น เสร็จแล้วก็ขึ้นบนเรือพร้อมด้วยแขก ทูต หลวงศิลป์ หลวงนาวา ก็อยู่ด้วย ข้าพเจ้า หมายถึงจอมพลป.นะครับ ข้าพเจ้าก็ขึ้นไปบนเรือพร้อมกับสิงโต คุณสนิทติดตามไป พอคล้องพวงมาลัยหัวเรือเสร็จ พวกอเมริกันก็นำจะไปดูเรือพร้อมๆกับแขกอื่นๆ พอเดินมาจนจะถึงบันไดลงท่าราชวรดิตทางฝั่งพระนคร มีนายทหารเรือคนหนึ่ง ซึ่งภายหลังเนี่ยทราบว่าเป็นนาวาตรีมานัสนะครับ วิ่งผ่านข้าพเจ้าไปหาสิงโต ปลดอาวุธในมือ ปืนกลมือกับปืนพกหนึ่งกระบอก แล้วก็วิ่งไปทางใต้ ห่างบันไดลงราวสามเมตร จ้องปืนมายังข้าพเจ้า เรียกข้าพเจ้าให้มาและลงบันได พวกอเมริกันชื่อบิสกูดได้เข้ามาบังตัวข้าพเจ้าไว้ มานัสก็ขู่ว่าอย่ายุ่ง จะยิง แกก็เลยหลบไป ข้าพเจ้าก็เลยเห็นท่าจะไม่ดี ถ้าเกิดยิงกันพวกทูตคงบาดเจ็บมาก ก็เดี๋ยวปืนลั่นถูกคนตาย เขาเลยบอกว่าให้ลงบันได เอาปืนกลจี้หลังข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าเลยเดินลงบันไดเลี้ยวขวา เลียบเขื่อนไป ลงเรือเปิดหัวที่หน้ากองเรือกลเก่าทางใต้ พร้อมกับสิงโตและสนิท เขาให้ลงเรือแล้วก็เดินเครื่องออกไปทางเหนือผ่านเรือแมนฮัตตัน พวกในเรือมาโบกมือ ข้าพเจ้าก็โบกมือตอบ นาวาตรีมานัสเอาปืนขู่จะยิงพวกในเรือ ทุกคนหมอบกันเรียบอย่างกราบเรือ มานัสเอาปืนคุมไปคนเดียว พร้อมกับลูกเรือ สามถึงสี่ คน พวกเราคิดจะแย่งปืน แต่ก็เห็นไม่มีประโยชน์ และพวกเขาก็คงจะมีทางฝั่งอีกมาก ตายเปล่า เลยคิดไปดูเอาข้างหน้า เขาพาไปขึ้นเรือปืนศรีอยุธยา เป็นลำที่รับเสด็จในหลวง คราวเสด็จกลับ เป็นเรือปืนลำเดียวที่ใหญ่และใช้ได้ มีปืนแปดนิ้วหัวเรือสองกระบอก ปืนต่อสู้อากาศยาน ยี่สิบ มิลลิเมตร เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร หลายกระบอก พอขึ้นเรือแล้วเขาก็ให้ไปพักในห้องกินข้าว มีโต๊ะยาวและเก้าอี้นวมรอบๆ นั่งคนเดียว มียามถือปืนกลมือจ้อง สวมหมวกเหล็ก เมื่อพักในห้องประเดี๋ยว นาวาเอกอานนท์พุนทริกาภา มาหาและมากราบที่เข่า จะให้การปกครองเป็นประชาธิปไตย ไม่ต้องการให้ใครมาเป็นพวกปกครอง และพวกรัฐประหารเสวยเอกสิทธิ์ ค้าฝิ่นค้าไม้ ร่ำรวยกันใช้ไม่ได้ ค่าครองชีพก็แพง ทนไม่ไหว รวมความว่าพูดอย่างพวกฝ่ายค้านและคอมมิวนิสต์นั่นเอง คงเอาตามหนังสือพิมพ์ อันนี้จอมพลป.บอกไว้อย่างนั้นนะครับว่าอ่านหนังสือพิมพ์มากและเชื่อหนังสือพิมพ์นะครับ ข้าพเจ้าก็เลยตอบว่าคุณฟังให้ดี ทำไปเชื่อพวกยุแย่ อย่าไปเชื่อหนังสือพิมพ์ ถ้าคนเรามั่งมีก็จะปลูกบ้านปลูกช่อง ใช้ฟุ่มเฟือย หรือฝากแบงก์ เราอาจค้นได้ ผมก็ได้สอบสวนดูแล้วไม่ปรากฏว่าใครมั่งมี พลเอกผินก็อยู่บ้านเดิม พลโทสฤษดิ์ก็อยู่บ้านหลวง พวกรัฐมนตรีก็ไม่เห็นมีใครมีบ้านมีช่องผิดปกติอย่างไร คุณควรจะสอบให้ดี ขออย่าให้รบกัน ขอให้เจรจากันดีกว่า ข้าพเจ้าบอกว่าจะช่วยให้เขาเข้าใจกันโดยไม่รบกัน แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะคุณเอามาขังไว้ ขาดการติดต่อหมด พูดเพียงเท่านี้ นาวาเอกอานนท์ก็ลาไป บอกว่าแล้วผมจะมาพูดใหม่ ข้าพเจ้าคิดว่าคงจะพบกับนายปรีดีเป็นแน่ จอมพลปนี่บันทึกไว้ว่าตัวท่านเนี่ยคิดว่านายปรีดีพนมยงค์อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารคราวนั้นนะครับเลยคิดว่าเดี๋ยวคงได้เจอนายปรีดีนะครับ ในเหตุการณ์กบฏเนี่ยหัวหน้าคณะก่อการก็คือนาวาเอกอานนท์ปุณฑริกาภาเนี่ยสั่งการให้ทหารเรือกลุ่มที่สนับสนุนการก่อการเนี่ยมุ่งหน้าแล้วก็ตรึงกำลังไว้ที่พระนครครับแล้วก็ประกาศตั้งพระยาสารศาสตร์ประพันธ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครับโดยจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยกระจายเสียงในฐานะนายกรัฐมนตรีและกล่าวถึงเรื่องนี้จากในเรือนะครับ แต่ทั้งฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่ยอมครับได้กระจายเสียงตอบโต้ไปโดยใช้วิทยุของกรมการรักษาดินแดนนะครับโดยได้ให้นายวรการบัญชาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยรักษาการนายกรัฐมนตรีแทนครับและก็ตั้งกองบัญชาการขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลในขณะนั้นก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ตามแผนการของผู้ก่อการแล้วเนี่ยฝ่ายก่อการเนี่ยต้องยึดโรงไฟฟ้าและก็สถานีโทรศัพท์กลางที่หน้าวัดราชบูรณะหรือว่าวัดเลียบนะครับให้ได้ โดยเรือรบหลวงศรีอยุธยาเนี่ยต้องแล่นผ่านสะพานพระพุทธยอดฟ้าซึ่งเปิดรอนะครับเพื่อไปตั้งกองบัญชาการที่ฝั่งพระนครครับ แล้วก็มีกำลังทหารจากต่างจังหวัดยกเข้ามาสมทบทั้งทหารเรือและก็ทหารบกครับ แต่พอลงมือจริงๆแล้วเนี่ยกลับไม่เป็นไปตามนั้นครับสะพานพระพุทธยอดฟ้าก็ไม่เปิดนะครับเพราะสมาชิกบางส่วนเนี่ยไม่มาตามนัดครับจึงทำให้คณะกู้ชาติเนี่ยเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนะครับเมื่อไม่สามารถเปิดสะพานพุทธให้เรือเนี่ยลอดไปได้ครับ จักรกลในตัวเรือเองก็ประสบปัญหาขัดข้องด้วยนะครับทำได้เพียงแค่ทอดสมอลอยแช่เป็นเป้านิ่งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าป้อมวิชัยประสิทธิ์ครับ คณะผู้ก่อการกบฏเนี่ยได้ประกาศยืนยันถึงความจำเป็นที่ต้องทำการครั้งนี้นะครับแต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ปฏิบัติการใดๆทั้งสิ้นนอกจากถูกโจมตีก่อนครับ เรื่องนี้จากการค้นคว้าของคุณนฤทธิ์จรัสจัญญาวงศ์นะครับข้อมูลจากตำรวจฉบับพิเศษธรรมาธรรมสงครามนะครับในวงเล็บคือกบฏบนเรือแมนฮัตตัน ที่มีพลตำรวจโทเผ่าศรียานนท์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการเนี่ยกล่าวถึงเอกสารหลายฉบับที่เป็นการโต้ตอบไปมานะครับระหว่างรัฐบาลก็คณะกู้ชาติครับ และต้องการส่งสารไปถึงท่านจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งถูกจับอยู่ในเรือเนี่ยในเวลาเดียวกันด้วยครับและที่สำคัญคือส่งไปก่อนที่จะทิ้งระเบิดใส่เรือนะครับแล้วก็บอกว่าขอพระท่านได้เสียสละเพื่อกฎหมายของประเทศชาติและบ้านเมืองทั้งนี้ขอพระท่านได้ยอมเสียสละเพื่อปราบผู้กบฏต่อบ้านเมือง ย้ำสองครั้งให้ท่านเสียสละนะครับอันเป็นการยืนยันครับว่าผู้มีอำนาจสูงสุดณขณะนั้นตัดสินใจที่จะเทจอมพลป.แล้วนะครับเพราะว่าจอมพลป.อยู่บนเรือแล้วฝ่ายรัฐบาลเนี่ยตัดสินใจที่จะทิ้งระเบิดใส่เรือหลวงศรีอยุธยาเลยครับ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์กรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากร ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยได้ใช้อำนาจในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ใช้กำลังทหารเพื่อปราบจลาจลนะครับในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เวลา สิบโมงเช้าครับ ต่อมาเนี่ยพระบรมราชโองการก็ประกาศกฎอัยการศึกในจังหวัดพระนครและก็จังหวัดธนบุรีครับ ก็คือกรุงเทพแล้วก็ฝั่งธนนะครับ โดยผ่านพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์กรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากรครับ ก็นับว่าเป็นการใช้กฎอัยการศึกครั้งแรกในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ โดยมีนายวรากรบัญชารักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการครับ กองบัญชาการฝ่ายรัฐบาลที่ตั้งขึ้นที่พระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ย ฝ่ายกองทัพเรือโดยพลเรือเอกสินกมลนาวินผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยได้ส่งผู้แทนหลายคนครับเข้าพบกับนายทหารบกชั้นผู้ใหญ่และข้าราชการระดับสูงของทางรัฐบาลนะครับเพื่อจะยืนยันว่ากรณีนี้เนี่ยทางฝ่ายทหารเรือส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยครับเป็นเพียงการกระทำของนายทหารชั้นผู้น้อยไม่กี่นายเท่านั้นเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดระหว่างกองทัพครับ แต่กระนั้นเนี่ยทางพลเอกผินชุนหวันผู้บัญชาการทหารบกรวมถึงพลโทสฤษดิ์ธนรัตน์แม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ได้ยืนยันว่าการกระทำเช่นนี้นับว่าอุกอาจมากครับเพราะเป็นการกระทำต่อหน้าทูตต่างชาติหลายประเทศเลยครับ กองบัญชาการฝ่ายรัฐบาลก็เลยวางแผนจะให้ทางฝ่ายทหารเรือเนี่ยแอบขึ้นเรือรบหลวงศรีอยุธยาในยามวิกาลครับเพื่อบุกชิงตัวจอมพลป.กลับคืนมาให้ได้ภายในเวลาตีห้าของวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ครับ ไม่เช่นนั้นจะยิงทุกจุดที่มีทหารเรืออยู่ครับเพราะถือว่าเป็นการถ่วงเวลาเพื่อรอกำลังฝ่ายกบฏมาสมทบครับ แต่ทั้งฝ่ายทหารเรือเนี่ยไม่กล้าจะทำอย่างนั้นครับโดยให้เหตุผลว่าหากทำเช่นนั้นเนี่ยเกรงว่าจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะได้รับอันตรายได้นะครับ จนกระทั่งถึงเวลาตีสี่ของวันที่สามสิบมิถุนายนครับการเจรจาตามมติคณะรัฐมนตรีก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จึงเกิดการสู้รบกันขึ้นเมื่อเวลาราวๆตีสี่ครึ่งของเช้าวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ครับ เริ่มจากฝ่ายรัฐบาลครับโดยกองทัพบกภายใต้การนำของพลโทสฤษดิ์ธนรัตน์ กองทัพอากาศก็ภายใต้การบัญชาการของพลอากาศเอกฟื้นรณภากาศฤทธาคนีครับ และกองกำลังตำรวจโดยพลตำรวจโทเผ่าศรียานนท์การสู้รบเนี่ยแพร่ขยายไปอย่างกว้างขวางนะครับ ทหารบกเริ่มโจมตีทางด้านพระนครครับกองทัพอากาศก็เริ่มทิ้งระเบิดที่กรมอู่ทหารเรือครับและก็ตำแหน่งคลังเชื้อเพลิงนะครับ และในที่สุดครับมีการทิ้งระเบิดขนาดห้าสิบกิโลกรัมครับ จากเครื่องบินแบบ Spitfire นะครับและก็ ที ซิกซ์ ใส่เรือรบหลวงศรีอยุธยาครับซึ่งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาและก็มีท่านนายกรัฐมนตรีคือจอมพลป.พิบูลสงครามอยู่บนเรือด้วยนะครับ ลูกระเบิดดังกล่าวเนี่ยทะลุดาดฟ้าลงไประเบิดในคลังกระสุนใต้ท้องเรือครับจนกระทั่งเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เรือรบหลวงศรีอยุธยาก็จมลงครับ จอมพลป.พิบูลสงครามที่อยู่บนเรือเนี่ยสวมเสื้อชูชีพกระโดดน้ำแล้วก็ว่ายน้ำหลบหนีออกมาได้นะครับ แต่ว่าก็ยังโดนคุมตัวโดยฝ่ายกบฏอยู่นะครับ ทหารอากาศเนี่ยยังคงโจมตีต่อไปครับจนกระทั่งเวลาราวๆสักห้าโมงเย็นเรือหลวงคำรณศิลป์ซึ่งทำหน้าที่คุ้มครองคลังน้ำมันอยู่ที่บริเวณกรมอู่ทหารเรือก็อับปางลงอีกลำหนึ่งครับ ส่วนกรมอู่ทหารเรือนั้นก็ไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเลยนะครับ ที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายกบฏและรัฐบาลก็เปิดเจรจากันครับฝ่ายกบฏได้ปล่อยตัวจอมพลป.พิบูลสงครามคืนให้กับฝ่ายรัฐบาลครับโดยผ่านทางทหารเรือด้วยกันซึ่งพลเรือเอกศิลป์ก็ได้นำตัวคืนสู่วังปารุสกวันครับซึ่งเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาลในเวลาประมาณสักห้าทุ่มในคืนวันนั้นแหละครับ เล่ามาถึงตรงนี้ที่จริงๆผมก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าใครเป็นคนตัดสินใจให้ถล่มเรือรบหลวงศรีอยุธยานะครับซึ่งมีตัวประกันก็คือผู้มีอำนาจใหญ่ที่สุดในประเทศตอนนั้นคือนายกรัฐมนตรีอยู่บนเรือด้วยนะครับใครตัดสินใจให้ทิ้งระเบิดครับแล้วการที่บอกให้ท่านเสียสละนั่นคือเทเลยใช่ไหมครับโอ้โหฟังดูแล้วก็น่าตื่นเต้นดีมากครับเหมือนในหนังเลย แต่ช่วงเวลาแค่สามวันเนี่ยได้สร้างผลกระทบอย่างมากกับกองทัพเรือนะครับเนื่องจากว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความพยายามของทหารเรือกลุ่มหนึ่งครับซึ่งต้องการโค่นล้มรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามที่มาจากการรัฐประหารนะครับ นั่นทำให้มีการปรับปรุงกองทัพเรือสมัยครับโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงกองทัพเรือจำนวนสิบสองคนครับ ที่สำคัญก็คือมีจอมพลป.พิบูลสงครามพลเอกผินชุนหวันพลอากาศเอกฟื้นรณภากาศฤทธาคนีพลโทสฤษดิ์ธนรัตน์และก็พลตำรวจโทเผ่าศรียานนท์เนี่ยปรากฏเป็นคณะกรรมการด้วยครับ ซึ่งได้พิจารณาลดกำลังกองทัพเรือในลักษณะที่ลดทอนสัญญานุภาพมากกว่าจะเป็นการปรับปรุงให้ดีขึ้นแหละครับซึ่งเป็นการย่อส่วนของกองทัพเรือให้เหลือเล็กลงครับทั้งการปฏิบัติการและก็กำลังพลและก็ได้ยึดอาวุธยุทโธภัณฑ์ส่วนใหญ่ของกองทัพเรือไปเกือบหมดเลยครับ กบฏแมนฮัตตันเนี่ยเป็นครั้งที่คนในชาติเดียวกันต้องมารบราฆ่าฟันกันเอง จากสถิติที่บันทึกไว้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประชาชนชาวบ้านที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายเลยครับประชาชนเสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยสิบแปดคนครับ บาดเจ็บหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนนะครับถึงขั้นพิการเลยเก้าคนครับ ทหารเรือเสียชีวิตสี่สิบสามนายแล้วก็บาดเจ็บแปดสิบเจ็ดนายครับ ทหารบกก็เสียชีวิตถึงสี่สิบสามนายและก็บาดเจ็บแปดสิบเจ็ดนายครับทหารอากาศเสียชีวิตสิบเจ็ดนายแล้วก็บาดเจ็บไปหนึ่งร้อยสิบห้านายส่วนตำรวจเนี่ยเสียชีวิตเก้านายแล้วก็บาดเจ็บสามสิบแปดนายครับ ความเสียหายที่เป็นสิ่งของและก็อาวุธยุทโธปกรณ์ในส่วนของประชาชนเนี่ยทางราชการได้แถลงว่าทรัพย์สินของประชาชนเสียหายมีจำนวน หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับไม่นับรวมทรัพย์สินที่ถูกลักขโมยไปในช่วงที่เกิดความวุ่นวายแล้วก็ค่าทำศพของราษฎรอีกเป็นจำนวนมากครับ โดยรัฐบาลเนี่ยจ่ายให้แก่ผู้เสียชีวิตคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผู้ทุพพลภาพเนี่ยคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผู้บาดเจ็บสาหัสคนละ สี่ร้อย บาทครับ การดำเนินคดีเนี่ยมีการจับกุมผู้ต้องหาร่วม หนึ่งพัน คนเลยนะครับซึ่งควบคุมตัวไว้ที่สนามกีฬาแห่งชาติครับเพราะว่าคุกไม่พอครับจำนวนมากเกินไปแต่ในที่สุดเนี่ยก็ต้องปล่อยตัวครับเพราะว่าหาหลักฐานไม่เพียงพอจนเหลือส่งฟ้องศาลเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยคนครับ แต่ว่าภายหลังนักโทษคดีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้รับการนิรโทษกรรมครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย เนื่องในโอกาสครบ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนั่นเองครับ เหตุการณ์กบฏแมนฮัตตันเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยส่งผลครับให้กองทัพเรือเนี่ยถูกลดแสนยานุภาพลงครับและก็ถูกจำกัดกำลังคนถูกลดสถานที่ตั้งและก็สถานที่ฝึกปฏิบัติการครับตลอดจนลดจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆลงอย่างมากนะครับ บทบาทของกองทัพเรือก็ถูกลดลงอย่างสิ้นเชิงครับ ส่วนกองทัพบกกองทัพอากาศและก็กรมตำรวจเนี่ยสามารถขยายแสนยานุภาพได้อย่างเต็มที่ครับและก็มีบทบาททางการเมืองอย่างเห็นได้ชัดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ นี่เป็นครั้งหนึ่งที่รัฐประหารเป็นเรื่องใหญ่โตและก็เป็นสงครามกลางเมืองย่อยๆนะครับคนตายหลายร้อยคนบาดเจ็บหลายร้อยครับรวมไปถึงความเสียหายมากมายที่เกิดขึ้น ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับเพราะว่าหวังว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในบ้านเราเมืองเราอีกแล้วนะครับ แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีอัตราการรัฐประหารบ่อยที่สุดประเทศหนึ่งในโลกเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็หวังว่าต่อไปในภายภาคหน้าถ้าเราเรียนรู้จากอดีตได้ดีพออนาคตก็น่าจะมีแต่ความสงบสุขต่อไปนะครับหวังว่าอย่างนั้นจริงๆครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับผมแนบช่องทางการติดต่อคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณในทุกๆความคิดเห็นครับรูปถ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวในตอนนี้ผมก็โพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage แล้วนะครับลองติดตามไปชมกันได้ครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนนะครับผมปิงปองสวัสดีครับ